จังหวัดมหาสารคามค่ะถึงแม้ว่าจะมีฝนตกนะคะแต่ว่าในหลายพื้นที่ก็ยังคงประสบภัยแล้งอยู่ค่ะชาวนาต้องดำนาแห้งรอน้ำฝนค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะเข้าสู่ฤดูของการทำนาค่ะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ชาวนาก็ได้อาศัยตกกล้าแล้วก็ดำนาแต่ก็พบว่ามีหลายพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งเนื่องจากมีปริมาณฝนตกน้อยส่งผลให้น้ำในไร่นามีไม่เพียงพอต่อการปักดำข้าวชาวนาส่วนหนึ่งนะคะต้องใช้วิธีปักดำข้าวแห้งแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมก็คือการปักดำข้าวแห้งหรือการสักลุงโดยขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันถอนกล้าจากพื้นที่แห้งไม่มีน้ำนำไปปักดำบริเวณที่มีความชุ่มชื้นอยู่บ้างซึ่งต้นข้าวสามารถยืนต้นรอฝนได้กว่าหนึ่งสัปดาห์ดีกว่าปล่อยให้ต้นกล้าแคะแกรนและยืนต้นแห้งตายค่ะสำหรับการปักดำข้าวแห้งนะคะชาวนาจะใช้วิธีถอนกล้าต่อจากนั้นก็จะใช้ไม้ปลายแหลมหรือปลายมนบางรายอาจจะใช้เสียมปักลงไปบนหน้าดินให้เป็นรูหรือเป็นหลุมก่อนที่จะนำต้นกล้า สองถึงสาม ต้นปลูกลงไปกดดินให้แน่นโดยปักให้ลึกเพื่ออาศัยความชื้นจากดินชั้นล่างให้ต้นข้าวสามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ